ย้ายประเทศ พระเอกดังพาลูกเมียแพ็คกระเป๋า 23 ใบ ย้ายกลับจีนถาวร เป็นนักแสดงไต้หวันซึ่งเกิดและเติบโตที่ประเทศบรูไน สำหรับอูจุนอดีตสมาชิกวงฟาเรนไฮต์ปัจจุบันเป็นศิลปินเดี่ยวในค่ายฟูลองสตาร์ และล่าสุดมีข่าวลือว่าเขานั้นกำลังย้ายครอบครัวมาอยู่ที่เมืองจีนเร็วๆนี้ ตามรายงานข่าวได้บอกว่าอูจุนเตรียมแพ็คกระเป๋ากว่า 23 ใบ เพื่อเตรียมตัวพาครอบครัวเดินทางมายังประเทศจีน โดยเขานั้นจะอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ นอกจากนี้ในช่องทางโซเชียลของอูจุน ยังระบุข้อความว่า ใช่ครับเรากำลังจะย้ายไปอยู่เมืองจีน ชีวิตใหม่ ความฝันใหม่ ประสบการณ์ใหม่ๆ หวังว่าจะได้สร้างความจดจำดีๆที่นั่น หลังจากนั้นชาวเน็ตหลายหลายคนต่างอวยพรเขาและครอบครัวให้เดินทางอย่างปลอดภัย สำหรับอูจุน พระเอกในดวงใจสมัยซีรีส์ไต้หวันกำลังบูมถึงขีดสุด เขาคนนี้ดูเหมือนจะห่างหายจากวงการบันเทิงไปก็จริง แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าเจ้าตัวกำลังยุ่งกับธุรกิจหลายอย่าง ตามรายงานข่าวบอกด้วยว่า อูจุน เป็นเจ้าของธุรกิจในบรูไนหลากหลาย ทั้งยิมออกกำลังกาย ร้านอาหาร แฟรนไชส์ฟาสต์ฟู้ด รวมไปถึงมีส่วนร่วมในกิจกรรมการกุศลต่างๆของบรูไน อย่างเช่นล่าสุดเขาเพิ่งจัดมาราธอนการกุศลที่มีผู้เข้าร่วมกว่า 1,500 คน